สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะ วันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับสำหรับหุ้นไทยนะจะพบกันอีกทีก็วันจันทร์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับเมื่อเราบ่ายมีอะไรเรามาดูกันนะครับเลขต่ำนะ1 2นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับชุดวินนะ1 2 3 4 5 6 7นะครับ2 3 2 4 2 5 2 6 2 7นะครับ ครับ รูดวิ่งเน้นที่1นะครับเน้นที่1นะ เจาะก็เน้นที่1 1 3 1 4 1 5 1 6 7นะครับ อยากให้จะ18ก็ได้ให้จะ12ก็ได้กันไว้นะครับส่วนมากตัวที่เราจับคู่มันจะไม่มามันจะไป ก็คือมันจะหนีเนี่ย พูดง่ายๆมันไม่อยากให้เราได้เงินพูดง่ายๆมันอยากให้แต่เจ้ามือได้เงินอย่างเดียว ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะครับ6 3 6 4 1 5 1 6 6 7ถ้าไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับตอนรอบเย็น นะครับ เพราะว่าเราเช้าเราเที่ยงเราบ่ายมันไม่มีที่ลงมันไม่มี ที่จับทั้งนั้นเลยนะ ครับ ส่วนมีแต่รอบเย็นรอบเดียวส่วนมากเขาก็ ไม่ค่อยจะ อันนั้นเท่าไหร่หรอกคนไทยก็มัน ไม่โปร่งใส หรือว่าเราให้ไม่แม่นก็ไม่รู้ หรืออาจารย์ให้ไม่แม่นก็ไม่รู้ มันไม่เข้าทีเลย มันไม่ตรงกับเลขที่เขาตั้งเป้าไว้ ครับ เตรียมจากไปนะครับพบกันใหม่รอบเย็นนะ รอบเย็นไม่รู้จะได้ถ่ายทอดสดหรือเปล่า อาจจะเป็น คลิปแห้งประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูก่อน อย่างนั้นก็มีงานต้องทำอยู่ นะครับ ครับขอบคุณมากครับขอให้ท่าน ต้องสุขครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ